สวัสดีค่ะ เราก็สงสัยว่า เอ๊ะ เราปลูกต้น ต้นมะพร้าวมาเนี่ยสองปีแล้วนะ ต้นมะพร้าวเราแค่เนี้ย แล้ววันก่อนพี่แก้วมาเขามาตัดต้นกล้วย เออมาขุดต้นกล้วยไปปลูก เขาบอกว่าพี่แอด ต้องเอารกมันออก เราก็แออะไรวะ รก ไม่รู้ รกคือตรงนี้ของมันเนี่ยพลอย เนี่ยตรงเนี้ย ต้องเอาออก ทีนี้เนี่ยเราจะเอาออกยังไง ลองดูก่อน นี่เราต้องเอาตรงเนี้ยมันออก เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ยกรีดให้มันออก
อ๋อเอาออกเลยมันจะได้โตเหรอ
อืม อืม นี่เขาเรียกว่ารกแล้วก็อ้า อ้าใบมัน เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะจริงที่เขาพูดหรือเปล่านี่อ้าอย่างนี้ อ้าอย่างนี้ อ่า
ขึ้นขึ้นร้อยเลยเซน
ใช่ใช่ เดี๋ยวลองดูเนาะ อืม นี่ไม่นี่ ต้องเอานี่แหละ เคียวนี่แหละ
เอาเลยนะ
เคียว เคียว
เขียว
เคียว อย่างนี้ปะ อุ้ยตายแล้ว ลอกใบออก แล้วก็อ้ามัน อ่า อ่าเชิญโอเค ลองดูว่าแค่นี้ โอเคไหม ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันได้ตามที่เขาพูดไหมบาน บาน บาน เบิกบาน เบิกบาน ขึ้นนะลูกนะ ขึ้นนะคะ โอเค พลอยเดี๋ยวลองไปดูไปทำอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวป้าจะให้ดูต้นโน้น เผื่อ เผื่อท่านผู้ชมจะแนะนำอะไรเราได้มั่งต้นที่ตายอ่ะ ที่มันแห้ง แต่ ได้ไหม นี่เจ๊เอ๋คือต้นนี้ค่ะ โตนะ ต้นเขาก็ใหญ่กว่าต้นโน้น ปลูกพร้อมกัน ปลูกพร้อมกัน แต่ว่าเนี่ยพลอยมาดูดิ เนี่ย มันตายแบบนี้ อุ้ย เนี่ยมันแบบเนี้ย ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เป็นเพลี้ย
เลี้ยงขึ้นต้นมะพร้าวด้วยเหรอ
เพลี้ย เขาเรียกว่าเพลี้ย เอ่อ เพลี้ย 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 เพลี้ยมะพร้าว เพลี้ยมะพร้าว อ่ะ เอารกออกให้เขาหน่อยเผื่อเขาจะแข็งแรงเออ
เหมือนเด็กเหมือนเด็กใช่ไหมที่เปิด
เหมือนเด็กอ่ะ เออ รกรัดคออย่างเงี้ย ลองดู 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 เรียนรู้ไปทุกวันนะป้า เป็น จริงๆไม่ได้อาชีพเกษตร เป็นคนมนุษย์เงินเดือน แต่อยากจะมาเป็น อยากจะมาทำเกษตร ขยับมา
เงินเดือนโอ้ยเงินเดือนแกเท่าไหร่ครับ
เดือนเดือนละสามบาท ยุงยุงยุง ยุงกัด ไม่ใช่ง่ายเนาะตัดรกเนี่ย ตัดรกเนี่ยไม่ใช่ง่าย อ่าลูกอ่า อ่าอ่าพอแล้วมั้ง ต้องตัดตรงนี้อีกไหม ค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายเกษตรมืออาชีพ
นี่ไงป้าอยู่นี่ไง ป้าอยู่นี่ไง
เกษตรมืออาชีพ ช่วยแนะนำหน่อยนะคะว่ายังไง อ่ะแค่นี้ก่อน
ต้องเรียนรู้
อ่ะอย่างนี้ก่อนนะคะอ่ะแบบนี้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวแถมให้นะคะพอดีมีต้นตะแบกอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวขอแต่งต้นตะแบกอีกนิดนึงค่ะ ขอแต่งให้มันสวยๆเดี๋ยวมันขึ้นไปนี่ โอเค เจอกัน เอ่อ อี พี หน้า
ใครมีอะไรแนะนำบอกได้
มีอะไรแนะนำ
ก็จะนี่ไงแนะนำว่าเราทำถูกไหมอะไร
อ้าวก็พี่เอ๋ก็ป้าบอกไปเมื่อกี้แล้วไงบอกว่าถ้าใครท่านผู้ชมอยากจะแนะนำเชิญนะคะเราไม่ได้มืออาชีพเธอไม่ฟังยายพลอยอันเนี้ยไม่ฟัง ก็ถามแล้วเมื่อกี้ไง
แต่ซื้อโทรศัพท์ใหม่
นะคะเชิญหน่อยนะคะแนะนำเรามาค่ะ งั้นก็แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ อี พี ค่ะเจอกัน อี พี หน้านะคะ
อี พี ค่ะ
<laughs> อี พี สวัสดีค่ะ แม่